ค่ะสวัสดีค่ะผู้เข้าร่วมประชุมผู้อบรมทุกท่านนะคะทั้งในที่ประชุมแล้วก็ที่ รับการถ่ายทอดจากเขตสี่แล้วก็เขตสิบนะคะ หลักการพยาบาลเบื้องต้นสำหรับการส่งต่ออย่างเหมาะสมนี้ พยาบาลเราเป็น เหมือนถึงบทบาทสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เรามีโอกาสได้เจอคนไข้ ไม่ว่าการเจ็บป่วยหรือว่าความเสื่อมของร่างกายที่เราไปเจอค่ะถ้าเราเจอแล้วเราให้การรักษาดูแลได้ เราก็ ผู้ป่วยเราก็จะปลอดภัยนะคะ สำหรับ ไอ้โรคทางตาเนี้ยที่อาจารย์หมอได้สอนไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็จนถึงวันนี้ เราก็จะพบว่า ไอ้เราเมื่อเราเจอแล้วถ้าเราให้การพยาบาลที่ถูกต้อง ผู้ป่วยก็จะปลอดภัยนะคะซึ่งตรงนี้ ถ้าว่าตรงนี้ที่บอกว่าการปิดตาธรรมดาเมื่อกี้คือเหมือนถึงว่า เรา เราพบว่าโรคทางตาเนี้ยเมื่อเราเจอเจอที่อยู่ในชุมชน แล้วเราจะส่งต่อแบบไหนแล้วเราช่วงให้การพยาบาลนะคะ เรา เราเมื่อเช้าอาจารย์บอกว่าถ้าเจอเคสอุบัติเหตุนะคะ เคสอุบัติเหตุที่มีอุบัติเหตุทางตา เราจะต้องครอบ eye shield หรือว่าชอบครอบแพด ต่างๆนี้นะคะซึ่งในการปิดตาอุบัติเหตุต่างๆนี้ วัตถุประสงค์ในการ ปิด ไอ้นะคะ เพื่อว่าที่ถ้าเจอคนไข้อุบัติเหตุที่มีเลือดออกนะคะแล้วก็จะมีการดูดซับเลือดนะคะ ตัวกอสตัวนั้นนะคะก็จะเป็นตัวตัวซับได้นะคะหรือว่าในรายที่หลังผ่าตัดต้อกระจกนะคะผู้ป่วยผ่าตัดต้อกระจกเนี้ย จะต้องได้รับการปิด eye pad นะคะ เราเราก็จะต้องมีการผู้ป่วยหลังผ่าตัดนะคะแล้วในผู้ป่วยที่ต้องการพักสายตา เราก็จะให้การพยาบาลโดยการปิด eye pad นะคะแล้วก็ eye pad นี้จะเป็นตัวช่วยในการลดการระคายเคืองตานะคะ แม้กระทั่งโรคตาในเด็กนะคะโรคตาขี้เกียจเราก็จะใช้ในการปิด eye pad นะคะ อุปกรณ์ในการปิดนะคะก็จะมี eye pad ที่ที่ sterile เนาะแล้วก็จะมี เราก็จะมีกันอยู่แล้วแล้วก็จะมีพลาสเตอร์นะคะพลาสเตอร์เราก็จะมีพลาสเตอร์ขนาดบางซึ่งขณะนี้เราใช้อยู่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ในการตัดนี้เราก็จะตัดให้ยาวประมาณห้านิ้วจำนวนสองเส้นนะคะ เข้าสู่วิธีการปิด นะคะ ในการให้การพยาบาลทุกครั้งนะคะพยาบาลเราก็ต้องล้างมือให้ให้สะอาดนะคะเพื่อป้องกันการปราศจากเชื้อเนาะ ไม่ไอ้มือเราถ้าเราไม่ล้างช่วงโควิดอย่างเราเนี่ยเดี๋ยวก็จะนำสู่เชื้อโรคได้นะคะ แล้วก็แล้วก็ในการปิดเนี่ยเราจะให้ผู้ป่วยหลับตาก่อน หลับตาเราใช้ผ้าก๊อซวางบนตานะคะในการวางเนี่ยรูปมันก็จะเป็นรูปตัวรีตามลูกตาอยู่แล้วเราก็วางให้พอดีกับตานะคะแล้วเราก็ค่อยเอ่อให้ผู้ป่วยเนี่ย หลับตาลงถ้าเราลืมตาปิดก๊อซเคยเจอไหมคะผู้ป่วยกระจกตาเป็นลายสก๊อตตามผ้าก๊อซมาเคยมีหลายลายแล้วนะคะก็ให้ผู้ป่วยหลับตาก่อนนะคะแล้วก็เราก็ปิดตานะคะในการปิดเนี่ยเราที่ใช้สองเส้น สองเส้นที่ว่าเนี่ยก็คือเราเราจะใช้ ติดติดขวางมานะคะเราก็จะติดติดขวางตามมาแล้วเวลาปิดแล้วสิ่งสำคัญอย่าลืมผู้ป่วยบอกผู้ป่วยด้วยนะคะว่า เราอะค่ะ จะเปิดตาตอนไหน มีมีบ่อยครั้งที่ผู้ป่วยกลับมาเราบอกว่าเราจะนัดผู้ป่วยอีกสามวัน กลับมาผ้าก๊อซยังเป็นตัวเดิมเพราะเราลืมบอกผู้ป่วยว่า เคสเนี้ยกลับถึงบ้านให้เปิดทิ้งได้ค่ะ เมื่อเมื่อเช้าอาจารย์พูดถึง เรื่องผู้ป่วยที่มีปัญหาในด้านกระจกตาถลอกนะคะ กระจกตาถลอกเนี่ยทำให้เกิดการระคายเคืองน้ำตาไหล สิ่งสิ่งที่จะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการปิดตาแน่นนะคะในการปิดตาแน่นนี้วัตถุประสงค์ในการที่จะช่วยในการ ที่ที่เราทำครั้งนี้เพื่อว่า ถ้าปิดแน่นแล้วมันจะเกิดความดันทำกดแน่นและทำให้เกิดการห้ามเลือดได้นะคะลดการลดการบวมแล้วก็การระคายเคืองแผลที่กระจกตา เห็นที่ผู้ป่วยผ่าตัดกุ้งยิงไหมคะ แล้วเราจะเจอผู้ป่วยที่เขาทำกุ้งยิง แล้วคุณหมอจะปิดตาแน่น การปิดตาแน่นคุณหมอจะปิดอยู่ที่ประมาณคุณหมอบอกว่าปิดไว้สาม สามชั่วโมงหรือหกชั่วโมงกลับไปถึงบ้านแล้วให้ เปิดตาได้นะคะแบบนี้ พอแบบนี้แล้วก็ในการอธิบายทุกครั้งนะคะเราจะต้องบอกให้ผู้ป่วยทราบว่าเราทำนี้เพื่ออะไรนะคะหรือบางทีเนี่ยคนไข้ที่มีปัญหาที่แผลที่กระจกตาในการที่ปิดตาแน่นนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยกอกตาไปมาใช่ไหมคะเมื่อไม่กอกตาไปมาก็จะไม่เอ่อก็จะลดการปวดได้นะคะ อุปกรณ์เราเอาตามที่รพสตเรามีก็ได้นะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่ไอ้ eye shield eye shield เราถ้ามีนะคะก็จะมีใช้ผ้าก๊อซนะคะ แล้วก็จะมีผ้าก๊อซอีกสองแผ่นนะคะแล้วก็มีพลาสเตอร์ถ้ามีพลาสเตอร์ เอ่อพลาสเตอร์เหนียวก็ได้หรือเราจะใช้ ไอ้พลาสเตอร์ใสไอ้พลาสเตอร์ Transpore นะคะ นี่ก็ได้นะคะ ทีนี้ในการตัดเนี้ยเราจะใช้อยู่ประมาณหกเส้น ในสาเหตุที่ใช้หกเส้นเพราะว่าตรงเราต้องใช้พื้นที่ให้ครอบให้ปิดตาให้ให้สนิทนะคะทุกครั้งไม่ว่าจะให้การพยาบาลอย่างไร เราก็ต้องล้างมือให้ให้สะอาดเพื่อป้องกันการปราศจาก ไม่ให้ติดเชื้อนะคะ ทีเนี้ยแล้วก็เราให้ เราก็ต้องบอกให้ผู้ป่วยรับทราบเหมือนที่แจ้งนะคะว่า ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องปิดตาเพื่ออะไรนะคะปิดตาครั้งนี้เพื่อเป็นการที่ว่าถ้าเหมือนแนะนำผู้ป่วยผ่าตัดกุ้งยิงเราก็จะบอกว่าปิดตาเนี่ยเพื่อไม่ให้ มีไอ้เพื่อห้ามเลือดก่อนนะคะพอถึงเวลาแล้วค่อยเปิดตาออกหรือว่าถ้าปิดตาไอ้ ไอ้ต่างๆเนี่ยค่ะเราก็ต้องแนะนำไอ้แม้กระทั่งผู้ป่วยที่มีแผลที่กระจกตาบางครั้งหรือว่า ผู้ป่วยก็จะบอกไอ้คุณหมอก็จะแจ้งก่อนว่าเคสเนี้ยเราปิดเพื่ออะไรแล้วเราก็ต้องบอกคนไข้ได้ด้วยนะคะ ในพอปิดตาด้วย eye pad ลงแล้ว เราก็จะใช้ผ้าก๊อซสองแผ่นนะคะ ผ้าก๊อซสองแผ่นนั้นเราจะเพิ่มพื้นที่ในการวางบนตาตรงนั้นเข้าไป เพราะว่าเราจะพายพื้นที่นั้น จะเพิ่มพื้นที่ในการกดกดพลาสเตอร์ลงพลาสเตอร์ลงแล้วมันจะเพิ่มประสิทธิภาพให้ ผู้ป่วยเนี้ยปิดตาได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราจะทดสอบอย่างไรว่า ผู้ป่วยนะเราปิดตาแน่นนะคะ เราก็จะให้เขาลองลืมตาดูนะคะถ้าเขาลืมตาไม่ได้แสดงว่าปิดตาแน่นนะคะอ่าทีนี้นะคะในเคสที่คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องกระจกตาติดเชื้อนะคะ เราก็จะครอบ eye shield นะคะในในการพยาบาลส่วนนี้นอกจากแนะนำผู้ป่วยแล้วเราก็จะครอบครอบ eye shield ให้ผู้ป่วยหรืออุบัติเหตุทางตาที่เราจะต้อง refer ผู้ป่วยมานะคะวัตถุประสงค์ในการครอบ eye shield นะคะก็เพื่อป้องกันแรง กระแทกหมายถึงว่าการป้องกันการกระทบกระแทก ดวงตาในเคสที่ผ่าตัดต้อกระจกเนี้ย เราเราจะป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยนี้ มีการกระแทกที่ดวงตานะคะเพราะว่าเลนส์อาจจะเคลื่อนได้ซึ่งในการ ครอบเนี้ย แล้วก็พวกอุบัติเหตุทางตานะคะเพื่อป้องกันการเกิด การกระทบกระแทกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อะขอขอพูดต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ในการครอบ eye shield ของเราเนี่ย อุปกรณ์นะคะในการครอบตาของเราเราก็จะมี eye shield ซึ่งตอนนี้ เราสามารถสั่งซื้อใน Facebook ก็ได้ค่ะ ตอนนี้มีมีขายทั่วไปนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า บาทประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยก็หรือว่าเราจะดัดแปลงเหมือนที่อาจารย์หมอบอกว่าเราจะใช้กระดาษก็ได้ หรือว่าใช้น้ำเกลือตัวขวดน้ำเกลือแล้วเอามาครอบ ซึ่งน้ำขวดน้ำเกลือที่เราดัดแปลงนั้น เราต้องลบความคมของขอบน้ำเกลือ โดยเราต้องติดพลาสเตอร์รองไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้น มันจะกดตรงบริเวณใบหน้าคนไข้นะคะ แล้วก็เตรียมพลาสเตอร์ไว้เหมือนกันนะคะ วิธีปฏิบัติเหมือนกัน ในการครอบทุกครั้งเราก็ล้างมือ ล้างมือให้สะอาด แล้วเราจะวางชิวเนี้ยให้ให้พอดีกับความโค้งของของของตาเราเนี่ยค่ะ ก็คือตรงสันจมูกนะคะ ก็ตรงสันจมูกก็วางเพื่อไม่ให้เกิดการเลื่อนออกมา เวลาติดพลาสเตอร์เหมือนกันค่ะ ติดพลาสเตอร์เราก็จะติดให้อยู่บริเวณส่วนขอบของที่ครอบตานะคะ สองเส้นนี้เราก็จะติดขนานกันไว้นะคะทีนี้ ในกรณีที่ เกิดมีสิ่งแปลกปลอมเข้าตา แล้วก็ มีพบว่ามีสารเคมีเข้าตา คนไข้ที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าตาคุณเราก็จะแนะนำในการล้างตา แต่ในการล้างตานะคะ เราต้องมั่นใจก่อนว่าคนไข้ไม่มีภาวะ ลูกตาแตกนะคะ เพราะว่ามันจะนำเชื้อโรคเข้าสู่ ร่างไอเข้าตาผู้ป่วย ผู้ป่วยจะติดเชื้อได้นะคะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ป่วยถูกสารเคมีนะคะ ผู้ป่วยเราก็จะ เราจะทำการล้างตานะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการล้างตาก็เหมือนที่บอกว่าถ้ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าตานะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ก็เพื่อความสะอาดไทยนำสิ่งแปลกปลอมเนี้ยออกจากออกจากตา แล้วก็พวกสารไอสารพิษต่างๆนะคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์เราให้ใช้ดัดแปลงอยู่ที่รพสตที่เรามีนะคะ ก็จะมีถ้าเรามี normal saline นะคะ ก็ขวดน้ำเกลือบ้านเรา สายน้ำเกลือ ใช้ถุงพลาสติกใสสะอาด เราใช้กาวสองหน้านะคะ ใช้ใช้กาวสองหน้าชนิดบาง เพื่อในการติดถุงในการที่จะติดติดแก้มนะคะ แล้วก็เราใช้ปัด แล้วก็ใช้อุปกรณ์ ชามลูกไตไว้รองนะคะ แล้วก็จะมีผ้ายาง รองนะคะ ตรงเซตน้ำเกลือนะคะ แล้วก็เพื่อจะปล่อยล้างนะคะ ในในการล้างเนี่ยก็เหมือนคุณหมอว่า ถ้าเราล้างเพื่อการเตรียมผ่าตัด เราก็จะ ล้างอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะคะ หรือว่าประมาณ ร้อย สองร้อย นี่ก็ได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นกรดเราจะล้างไม่ต่ำกว่าพัน ยิ่งเป็นด่างเนี่ยจำนวนในการล้างเราก็จะล้างอยู่ประมาณถึง สองพัน ซีซีเลยนะคะ อ่า เวลาเตรียมในการล้างนะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วย เอ่อนอนราบนะคะ ไม่ต้องหนุนหมอนนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาไว้ตรงเนี้ยเราก็อยู่ที่ประมาณหัวเตียงผู้ป่วย แล้วก็เราก็จะ ติดพลาสเตอร์ใสไว้ที่ข้างแก้ม ข้างที่เราจะล้างนะคะ เอ่อเวลาปล่อยน้ำเกลือ รบกวนว่าอย่าปล่อยใส่ที่กระจกตาผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยก็จะสะดุ้งเนาะ เริ่มเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้น เริ่มต้นเนี่ยให้ผู้ป่วยหลับตาก่อน เราจะล้างเปลือกตาก่อนนะคะ ทำไมถึงต้องล้างเปลือกตา เพราะว่า เอ่อมันจะมีสิ่งเอ่อสิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอมที่บริเวณเปลือกตานะคะ เราก็จะล้างเปลือกตาก่อนนะคะ เอ่อในการกรอกตาผู้ป่วย ในการที่เราจะล้างตา ตาบนนะคะ เราให้ผู้ป่วยมองล่าง ถ้าถ้าเราเราก็ให้ผู้ป่วยกรอกกรอกตาไปมา เวลาเราจะล้างตาล่างทีนี้ค่ะ เราให้ผู้ป่วยมองบนนะคะ แล้วกรอกตาไปมาให้ทั่วเลยนะคะ เราก็จะล้างจนสะอาดนะคะ จนเรามั่นใจว่า เอ่อไม่ไม่มีสิ่งแปลกปลอมหรือว่าสารเคมีนะ ถ้ามีตรงนั้น พยายามถ้าตอนนี้เราก็จะมีใช้ตัวเทสนะคะ ใช้ตัวเทสว่าตอนนี้ พี เอช คนไข้อยู่ที่ประมาณเท่าเท่าไหร่นะคะ ในการล้างเยื่อบุตาเนี่ยแหละค่ะ ที่ที่บอกว่าเราล้างเนี่ย เราก็ต้องล้างล้างไปเรื่อยๆ จนกว่าจนกว่าเราเรามั่นใจนะคะว่า ว่าไม่มีสิ่งสิ่งแปลกปลอม เมื่อเราล้างเสร็จนะคะ เราก็จะเริ่ม เริ่มเริ่มบอกผู้ป่วยแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มเริ่มแกะแกะพลาสติกออกนะคะ เริ่มแกะพลาสติกออก แล้วก็เตรียมให้เรียบร้อยนะคะ ก็จัดเก็บอุปกรณ์ให้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แจ้งให้ผู้ป่วยให้ทราบ แล้วก็เช็ด เพราะว่าตอนล้างมันก็จะเปียกใช่ไหมคะ แล้วก็เช็ดหน้าผู้ป่วยให้แห้งนะคะ ในการล้างเนี่ยให้เราบันทึกด้วยนะคะว่า สิ่งสิ่งที่ออกมากับน้ำเราเจออะไรบ้างนะคะ แล้วก็บันทึกอยู่ในนั้นว่าเอ่ออาจจะเจอเศษอะไรอะค่ะ เศษฝุ่นเศษอะไร เราล้างที่จำนวนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าในการส่งต่อคุณหมอก็จะได้รับทราบนะคะ อ่าต่อไปเรื่องการเช็ดตา ในการเช็ดตาผู้ป่วยนะคะ ในในการเช็ดตาผู้ป่วยเนี่ย เราก็เช็ดตานี้เพื่อป้องกัน แล้วก็เพื่อให้ความสะอาดของของดวงตาของเรานะคะ ในการเช็ดตานี้เราจะเช็ดตาในผู้ป่วยหลังผ่าตัดต้อกระจกนะคะ หรือว่าในเช็ดตาเพื่อความสะอาด อุปกรณ์ในการเช็ดตาก็จะมีน้ำเกลือ หรือว่าน้ำต้มสุกก็ได้นะคะ ถ้าเราถ้าเราไม่ใช้น้ำเกลือ แล้วก็เราก็ใช้ แล้วก็มีสำลีสะอาดนะคะ ถ้าเคสหลังผ่าตัดต้อกระจกนี้เราก็จะมีไอชิลนะคะ แล้วก็มีพลาสเตอร์ หรือยาหยอดตาที่คุณหมอตามคุณหมอสั่งอะค่ะว่าต้องหยอดตัวไหนบ้างนะคะ ในการเช็ดตาไออุปกรณ์นะคะ วิธีเช็ดตาของเรานี่นะคะ เราก็จะอุปกรณ์ของเรานิดนึง อุปกรณ์ที่ว่าเนี้ย สำลีสำลีต้องเป็นสำลีสะอาดนะคะ ต้องเป็นสำลีสะอาดนะคะ แล้วก็พลาสเตอร์ วิธีเช็ดตานะคะ ก้อนก้อนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะใช้ สำลีชุบ normal saline หรือน้ำสะอาด ชุบน้ำแล้วก็บีบบีบน้ำให้มันเป็นแบนๆนะคะ แล้วก็เช็ดบริเวณหัวตาผู้ป่วยนะคะ เช็ดจากข้างในออกไปข้างนอกนะคะ เช็ดเช็ดบริเวณหัวตา ออกไปบริเวณสันจมูกนะคะ อพอก้อนที่สองก้อนที่หนึ่งสะอาดแล้วเราเหมือนเราเช็ดขี้ตาออกไปนะก้อนที่สองเช็ดบริเวณเปลือกตาบนนะคะ เราจะเช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะ ถ้าถ้าก้อนเดียวสะอาด ถ้าไม่สะอาดเราก็ใช้ก้อนที่สองต่อได้นะคะ เช็ดเปลือกตาบน ต่อไปเช็ดเปลือกตาล่างนะคะ เช็ดเปลือกตาล่างแล้วก็จะให้ผู้ป่วยแล้วก็ดึงดึงบริเวณโหนกแก้มลงนะคะ ก็เช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะ ทีนี้เราก็ให้ผู้ป่วยมองมองขึ้นบนนะคะ แต่นี้แล้วก็ถ้าก้อนนี้สะอาดแล้วก็ ก็ถือเป็นว่าเสร็จแล้วค่ะ ก็บริเวณที่ในการเช็ดตาก็จะเช็ดบริเวณสามตำแหน่ง บริเวณหัวตานะคะ เปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างนะคะ พอได้ไหมคะ ถ้าเกิดเรามีผู้ป่วยผ่าตัดต้อกระจก ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียวที่ต้องกลับ ส่งไปรักษาต่อ ดูแลต่ออยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเราพอได้ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหาว่าผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียวพอกลับไป เอ่อจะจะบอกว่ากลับบ้านแล้วไม่มีใครเช็ดตาให้อะค่ะ อันเนี้ยเราก็จะสอนแบบง่ายๆเลยนะคะ อ่าพอถึงเวลาหยอดตานะคะ เมื่อเช้าอาจารย์หมอก็ได้สอนในการหยอดตาเนี้ย ยาหยอดตาก็จะมีเราจะเรียกว่าอะไรนะคะ ทั้งน้ำใสน้ำข้นเนาะ เพราะว่าน้ำน้ำขุ่นน้ำข้นอะไรของเราที่มันขุ่นๆเป็นนมอะค่ะ เวลายายาหยอดตาไปสังเกตดูหยดไปจะเป็นน้ำน้ำใสๆบางคนก็เป็นน้ำนมใช่ไหมคะในการในการหยอดยาหยอดยานะคะ ซึ่งในการหยอดยาแต่ละชนิดเนี่ย เราก็จะใช้เวลาหยอดยาห่างกันอยู่ประมาณ หยอดหยดหนึ่งอะแล้วก็ห่างไปอีกห้านาทีอีกห้านาที แล้วแล้วน้ำใสเนี่ยความเข้มข้นมันก็ให้หยอดน้ำใสก่อนนะคะ ก่อนที่จะหยอด ยา น้ำนมที่เป็นขุ่นๆนะคะ ไปนะคะ ในในการเปิดขวดยาแต่ละครั้ง การใช้งานจะอยู่ได้ที่ประมาณ หนึ่งเดือนหรือยี่สิบแปดวันนะคะ ถ้าถ้าเปิดขวดแล้ว รบกวนว่าไม่ต้องเสียดายนะคะ รบกวนบอกให้คนไข้เนี้ย ให้ให้ ให้ทิ้งยาตัวนั้นไป เพราะมีมีบางครั้งที่ผู้ผู้ป่วยกลับมา ด้วยยาขวดตัวเดิมยาเดิมบอกว่ายังเหลืออยู่เสียดายนะคะ แต่อายุการใช้งานเนี่ยของยานี่ก็จะจะหมดไปนะคะ วิธีหยอดหยอดยาหยอดตานะคะ เราจะหยอดที่บริเวณอุ้งตา อุ้งตาอยู่ส่วนไหนคะ อุ้งตาก็คืออยู่ส่วนข้างล่างของตานะคะ เราเราดึงเปลือกตาลงนิดนึงแล้วก็หยอดนะคะ ถ้าเราส่องกระจกเราก็หยอดบริเวณนั้นเอง ถ้าให้ คนอื่นหยอดให้ก็หยอดที่บริเวณนี้นะคะ ถ้าลองสังเกตดูถ้าเราหยอดใส่ตาดำ เราจะสะดุ้งนะคะ เราจะมีอาการสะดุ้งทันทีนะคะ เวลาหยอดตาแล้วคึงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อให้ยาเนี่ยมีการซึมซับคือที่บริเวณเปลือกตา สังเกตดูว่าเวลาเราขยายม่านตาเนี่ย บางทีผู้ป่วยทำไมขม พอยามาลงตรงบริเวณท่อน้ำตานะคะ ก็กดบริเวณหัวตาไว้นิดนึงนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่จะช่วยกันดูแล ประชาชนให้ดวงตาสดใสก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ